สวัสดีครับมาต่อนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็ขั้นตอนที่1นะครับเตรียมแป้งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่2นะครับผสมเครื่องแล้วก็จะนวดนะครับ ก่อนที่จะนวดเราจะให้ดูตัวปลาก่อนนะครับ สำคัญทุกขั้นตอนนะครับ แล้วก็ใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับมาดูนะครับแป้งสาลี1กิโลนะครับ สำหรับ1กิโลนะครับผง อันนี้แอมโมเนียนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อแป้ง1กิโลนะครับ เกลือนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ เกลือนะครับ กับน้ำตาลนะครับเพิ่มได้ลดได้นะครับ อันนี้น้ำตาลนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ เกลือ1ช้อนโต๊ะน้ำตาล2ช้อนโต๊ะแอมโมเนีย1ช้อนโต๊ะนะครับ ยีสต์นะครับนิดเดียวนะครับยีสต์นะครับนิดเดียวนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ยีสต์นิดเดียวนะครับเพราะว่าเราหมักแป้งแค่3ชั่วโมงนะครับ น้ำมันพืชนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับน้ำมันพืชนะครับ ยีสต์นิดเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหมักนานนะครับไม่ต้องใส่ยีสต์นะครับ ไข่ขาวนะครับ2ใบนะครับไข่ขาวนะครับ2ใบนะครับ ไข่ขาวนะครับจะช่วยให้ขึ้นฟู นะครับ จะช่วยให้ปลาของเราฟูสวยด้วยนะครับไข่ขาวนะครับไข่แดงมานะครับน้ำนะครับเป็นน้ำอุ่นนะครับ675กรัมถึง685กรัมนะครับน้ำไม่ตายตัวนะครับ แป้ง ถ้าเรายังไม่รู้นะครับว่าจะต้องใช้น้ำเท่าไหร่ให้เรากักไว้นิดนึงนะครับให้เรากักไว้นิดนึงนะครับเมื่อเราชั่งมา675 680นะครับเราจะกักไว้นะครับถ้าเรายังไม่รู้ว่าน้ำประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คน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 นะครับ น้ำไม่มีคำว่าตายตัวนะครับเวลาหมักแป้งก็ไม่ตายตัวนะครับ เราก็จะใส่แป้งที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่1ก็เตรียมแป้งนะครับขั้นตอนที่2ก็ ผสมเครื่องแล้วก็นวดนะครับ ขั้นตอนที่3ก็คือกลับแป้งนะครับเมื่อเราหมักครบเวลา นะครับ เราก็จะใช้ไม้พายคนๆแบบนี้นะครับ ให้สังเกตแป้งให้ดีนะครับไม่เหลวไม่แข็งเกินไปนะครับ ไม่ยากนะครับ ถ้าดูคลิปจบนะครับ ดูเข้าใจแล้วลงมือทำนะครับ ทำได้แน่นอนนะครับ เราจะใช้มือนะครับ ทีนี้ซาวนะครับซาว หรือนวดนะครับ จะแตกต่างกันกับนวดพวกขนมปังนะครับ ดูนะครับ การนวดนะครับ การนวดการซาวนะครับ ดูให้ดีนะครับ เราซาวลงไปลึกๆนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วนะครับ ซาวแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็สะบัดสะบัดแบบนี้นะครับ ซาวแล้วก็สะบัดขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้แป้ง และส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะครับ เราก็สะบัดอย่างนี้นะครับ ซาวลงไปลึกๆแล้วก็สะบัดนะครับ แล้วก็หมุนกระมังนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันเข้ากันแล้วนะครับ เราก็พอเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่นวดนานจนเกินไปนะครับ ให้สังเกตนะครับ เดี๋ยวจะจับแป้งให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะจับแป้งให้ดูนะครับว่าความอ่อนความแข็งนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานวดแป้งเหลวเกินไปนะครับสำหรับมือใหม่นี่ พอขึ้นรูปทำยากแน่นอนนะครับ ดูนะครับ จับแป้งให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูประมาณนี้นะครับ เราจะหมักไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับ เมื่อครบเวลา2ชั่วโมงนะครับ เราจะมากลับแป้งนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับจะ การกลับแป้งนะครับ เมื่อเราหมักครบเวลา2ชั่วโมงนะครับ เราก็จะใช้ถุงนะครับ สวมใส่กระมังแบบนี้นะครับ นี่คือขั้นตอนผสมเครื่องและก็นวดนะครับสำคัญทุกขั้นตอนนะครับปาท่องโก๋นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะดูแป๊บๆแล้วก็ ต้องดูให้เข้าใจนะครับ เราจะหมักไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ เมื่อครบ2ชั่วโมงแล้วเราก็จะมากลับแป้งนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะมากลับแป้งให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ไม่ยากนะครับ เราก็จะ นวดแล้วก็เราก็จะวางเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ มาต่อนะครับขั้นตอนที่ 3 นะครับ ขั้นตอน กลับแป้งนะครับ เมื่อเราหมักครบเวลานะครับ เมื่อเราหมักครบเวลา 2 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะมากลับแป้งนะครับ มาดูนะครับ มาดูหน้าตาของแป้งที่เราหมักครบเวลานะครับ 2 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สูตรนี้จะไม่ขึ้นฟูเต็มกระมังนะครับ เพราะว่าเราใส่ยีสต์น้อยนะครับ ไม่จำเป็นนะครับยีสต์ จะต้องใส่เยอะๆนะครับ มาดูวิธีกลับแป้งนะครับ เราก็เอามือจุ่มน้ำนะครับ กลับแป้งหรือนวดแป้งรอบที่2นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ซาวลงไปลึกๆนะครับ แล้วก็ดึงแล้วก็สะบัดสะบัดนะครับ ดึงแล้วก็สะบัดนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับก่อนกลับแป้งเมื่อเรากลับเสร็จนะครับ เราก็จับแป้งให้ดูนะครับ แป้งก็จะ เนียนขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราจะทอดวันนี้นะครับ เราจะต้องหมักต่ออีก1ชั่วโมงนะครับ ถ้าจะทอดวันนี้นะครับ หมักต่ออีก1ชั่วโมงนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราจะทอดวันนี้หมักต่ออีก1ชั่วโมงนะครับ รวมแล้วเป็น3ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ทอดวันนี้นะครับ เราจะไปทอดพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ เราจะต้องเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ สูตรนี้คือสูตรหมัก3ชั่วโมงนะครับ เราจะต้องเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ ถ้าเราไม่ทอดวันนี้มาดูวิธีเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ จะเก็บใส่กระปุกหรือใส่ถาดก็ได้จะเก็บใส่กระปุกหรือเก็บใส่ถุงก็ได้นะครับ น้ำมันนะครับทาบางๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาติดถุงนะครับ มาทาบางๆนะครับ ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ นี่นะครับ กับแป้งเสร็จเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ ถ้าเราไม่ทอดวันนี้นะครับ มาดูวิธีเก็บนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีเก็บนะครับ เก็บเข้าตู้เย็นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือขั้นตอนที่4นะครับ คือปูแป้งขึ้นรูปทอดนะครับปูแป้งนะครับ แล้วก็ขึ้นรูปทอดนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ แบบนี้นะครับ เก็บเข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ โอเคนะครับ ปาท่องโก๋ กับกล้วยทอด
ที่ดีมัน
กับบรรยากาศหนาวๆ วันนี้หนาวมาก
มีเปิด
มีกล้วยทอด
มันบ่จวดดอก เพราะว่ามันบ่ หมดแล้ว มันเป็นหวาน แต่มันบ่สุก
หมดยัง หมดแค่นี้บ่กล้วยนะ ไปแม่อีหละ ไปเอาขนมกับแม่
อันกล้วยทอด ปาท่องโก๋ทอด มันเป็นคลิปยาวเลยไหม ลงเรียวเลยนี่